กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาส แล้วก็ ช่วงใหม่นะครับ พอดีว่าผมโพสต์ถามนะครับลงไปใน Facebook ว่ามีเกมผีๆอะไร อยากให้ผมลองเล่นหรือเปล่านะครับ ให้น้องๆแนะนำมา น้องๆก็เลยแนะนำมานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะชื่อช่วงว่าน้องเอาอะไรมาให้พี่เล่น <laughs> โอเค ก็มีอยู่หลายเกมนะครับ แต่เราก็จะไปทีละเกมนะ เกมแรกเนี่ย คลิปละเกมดีกว่า โอเค เกมนี้ชื่อเกมว่า go home เนี่ย เสียงโคตรดังเลย ตกใจหมด ลดเสียงก่อนนะครับ go home แล้วทำไมน้อง เขาต้องเบลอหน้าด้วย โอเค มันจะเป็นยังไงปะเกมผีที่น้องแนะนำมาเงินหรือ <laughs> ภาพค่อนข้างโอเคนะครับ มีศาลเจ้า go home นี่เราต้องกลับบ้านใช่ไหม ตรงนี้มีผู้หญิง โอเค วิ่งได้วิ่งได้ โอเค ไม่จำไม่จำไม่จำทำไมไม่ให้ไปอ่ะ ไปเถอะ ไปหน่อยดิ มีบ่อน้ำทำไมเหมือนส้วมโรมันจังวะ <laughs> อ่ะฮะ หรือเราต้องทำอะไรกับศาลเจ้าก่อน อันนี้ดอกเลือดนี่ครับ ชื่อภาษาญี่ปุ่นผมจำไม่ได้ โอเค อ่ะ ขอพร อย่านะ โอเค ไม่มีอะไรนะ อ้าว หายไปซะละ เสียงเพลงมันออกหลอนๆนะเนี่ย โอเค วิ่งได้ What the fuck เอามาศาลเจ้า ปั๊บปั๊บ โอเค เสร็จ ผู้หญิงหาย อ่ะ ตะกี้ทำไมรถชน เขียว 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 โอเค เขียว โอเค อ๋อ ถ้าไฟแดงมันจะชน เล่นอย่างนี้ใช่ไหม น้องเขาบอกวาร์ปท่อ อ๋อ ใช้ท่อในการวาร์ป อ่าฮะ เอ้า ทำไมอ่ะ เอา 3 รอบละ เลี่ยงได้ไหม เลี่ยงได้แล้ว เกม Crash เหรอ เพจคิว ไป จุดหมายนะครับ ทางนู้นนั่นเอง โอเค โอเคไปทางนู้น บาปท่อ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว หันหน้ามาทางนี้นะครับเอาตกลงทางไหนกันเนี่ยเอ้ย โอ้ยเกือบ โอเค โอเคทางนู้น อยู่นี่ไหมไม่อยู่ ว่าแต่มันเพลงเหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนวะทางไหนทางนู้นโอเคเยี่ยม มึงอยู่แถวไหนวะกดดูด้านหลังยังไงโอ้ขี้ขวา โอเคเฮ้ย กำลังจะบอกว่ามึงจบง่ายจัง ไม่ใช่ซะแล้วไหม โอเคมันจะเหมือนเดิมไหมมันจะอยู่ตรงนี้เอามาฉากแรกเลยหรือวะ โอเค อันดับแรกก็วิ่งลงท่อก่อนนะครับ โอเค ทางนู้น โอเค ทางไหนทางนู้น มันอยู่ไหนวะ โอเคเราเลี่ยงมาทางนี้นะครับ โอเคทางนู้น เอ้ยมาแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เพลงมันก็ไม่น่ากลัวตัวการ์ตูนก็ออกจะเสียเส้นแล้วทำไมผมขนลุกเคมันมี pattern อันดับแรกมุดท่อก่อนบุ๋ง อันดับสองมาอันดับสองมุดท่อนี่ โอเค ทางไหนทางนู้น มันอยู่ตรงไหนวะ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่สวิงโอเคตรงไหนวะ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  รู้สึกว่ามันจะไม่มี pattern นะครับเหมือนมันสุ่มอ่ะ อีหน้าบวมไปแล้วกู bye bye แล้วก็จะไปอีก bye bye ทางนู้นใช่ไหมโอเค เราไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ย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 ทัน ทางนู้นทางนู้นทางนู้น แล้วจะไปยังไงอ่ะมันมีคนกระโดดลงมา ชิงชิงโอเคทางนู้น อ้อมอีกแล้วเหรอ โอเค วิ่ง วิ่งยาวๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเหนื่อย อยู่ไหนวะ มันมีคนกระโดดลงมาทำยังไงอะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนกระโดดลงมา โอ้เคียแล้ว โอเคอีกสักตาโอเคบุ๋งท่อไปท่อต่อเลย บุ๋ง โอเคเราต้องอ้อมนะครับ ฝั่งนู้นเราต้องลองอ้อมมาฝั่งนี้ดู ไปข้างหน้าไม่ได้ลองอ้อมเข้าข้างหลังดู ส่องดีๆส่องดีๆส่องดีๆ เอ้า อีกหนึ่งตา โอเคช่วงแรกแพทเทิร์นเดิมนะครับ มันอยู่นี่นี่วา ไม่ยอมเว้ย เซียนนะครับเซียนเหมือนเรียนมา มันอยู่ทางนู้นเรามาทางนี้ เอาเหนื่อยนั่นไง วิ่งยาวๆเหนื่อย มันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะสัญญาตาเดียวตาสุดท้ายแล้วจริงๆ ทำไมครั้งแรกผมไปถึงบ้านง่ายจังวะ มันวิ่งฝั่งนู้นวิ่งฝั่งนู้น เราจุกส์เราจุกส์ โอเคเราจุกส์เราจุกส์ แล้วเราลงท่อนี้ โอเค มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ฟิงโอเคฝั่งนู้น โอเคลงท่อลงท่อลงท่อ ฝั่งนู้น นู่นมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมันจะเลี้ยวมาเลี้ยวมา ไปไม่ได้อีกไปไม่ได้อีกท่อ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  โอเค โอ้โหข้างหลังเลย โอเค ทางนู้นรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ โอเคเฮ้ย
มันอยู่ตรงไหนวะ โอเค
น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่ร่วมสนุกมานะครับโดยการแนะนำอะไรก็ไม่รู้มาให้ผมเล่นนะครับก็ โอเคนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย่ ตกใจจนเฟรมมันเลื่อน โอ้